สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ นี่บัว คนเยอะมากวันนี้วันแม่ ตอนนี้นะคะบ่ายสอง เราจะอยู่กันที่ดูบัวคาเฟ่แล้วอืม ทางเข้า มีของกิน น้องแบะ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  แบะแบะ
จะได้กิน
แบะแบะ มันดีแบะแบะงำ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  งำงำงำ แบะแบะ ได้ช่วยด้วยได้ ช่วยด้วย อ้าวมันมันอย่าเพิ่ง ไปไปให้คนอื่น
น่ารักจัง โอ้โหแย่งกันใหญ่
จะไร
อุ้ยอันนี้บัวใหญ่
อ๋อเออว่ะ มีบัวใหญ่ด้วยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตลาด มีร้านขนม มีร้านน้ำ นี่ทุกคนเราอยู่กันที่โซน ควายนะคะ ควาย <laughs> มันกินหญ้า มันไม่ได้กินอันนี้หรอคะ เฮ้ยนี่มันร้อนขนาดนั้นเลยอ่ะ ก็เหมือนเราร้อนมาก ร้อนมาก ร้อน
มันมีท้องเหรอ มันมีนมนะ ท้องมาเนี่ย
อุ้ย อ่ะฮะ ถ่ายรูปได้ปะ อันนี้คือที่ระบายสี แต่มันเต็มแล้วอะ
จะกิน
เออ
ถ้ากลับมา ซื้อไว้ก่อนนะ
อืม น้ำส้ม ผัก
โปอ่ะ
หลิง มีจานเซรามิกด้วย
เป็นไรเดินมาเรื่อยลูกคนมันเยอะไปเข้าห้องน้ำเป็นเลย ปวดฉี่ไหมเอาโบฉี่ไหม
โอ้ยแล้วเขามีจักรยานให้ด้วยขี่ได้ นี่ ตลาดเยอะเหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในโซนสัตว์แล้ว เออ นี่ไง
ปลา
ที่ให้อาหารปลา
ดูปลาสิ ว่าปลาไม่ดูปลาเต็มไหมเต็มเห็นไหม
โอ้เยอะมาก
ปลาเต็มเลย
เยอะมาก
ว่า
มีมีแพะมีแพะมีแกะ
โอ้ปลาเยอะเลย
เอ้ย แพะป่ะใช่
ให้อาหารปลา ถ่ายรูป
จ๊ะเอ๋ใครใครจะเอาไหม
แบบ
งามงาม
ตลก ภูภูไปแกล้งเขาทำไม
คนนี้น้องลา น้องลา น้องลาสวัสดีน้องลา น้องลาสวัสดี น้องลาสวัสดีจับได้ไหม จับได้ไหมจับได้จับได้ด้วย เฮ้ยจับได้ด้วย เฮ้ยน้องลา น้องลา จับได้ด้วย นี่น้องเดินข้ามสะพานมาจากตรงนั้นเอง ตัวเดียว <laughs> น้องกินอีกไหม แงมแงมแงมอุ้ยอย่าแกล้งน้อง เอาที่น้องไป เออเห็นมันกระดิกหาง
ต้องไป
ดี สวัสดี
ตัวเป๊ะจังเลยดูเป็นไหมน่ะดูเป็นกับเขาไหมน่ะดูเป็นไหม
อุ้ย อุ้ยน้องน้องแล่นมา บึ้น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  น่ารักอ่ะ อยากเลี้ยงอ่ะจริงปะ เอาไหม
ที่หามีกี่คน
เฮ้ยจะไปไหน <laughs> อุ้ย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 น้องเหมือนจะมาจิกอะไรสักอย่างอ่ะ อิบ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 
ทำไง
ทุกคนคือเห็นไอตัวใหญ่ตัวนั้นปะ คือน้องอะ ร้องโว้โว้โว้แล้วก็ไปสะกิดขาเพื่อน แล้วก็คือผสมพันธุ์ <laughs> ก็จะบ้า ตอนแรกนึกว่าน้องทะเลาะกัน นั่นนั่น <laughs> แกดูน้องแลบลิ้นขนาดนั้นน่ะ แกดูดิ นี่นี่นี่แล้วน้องเอามือออกมา
ไม่สนตัวเมียแล้วเหรอ
แกดูดิ
ไม่สนตัวนี้แล้วเหรอ
น้อง น้องหิวข้าวไม่ไหว
อืม
โอ้โห เขียนเขียน
นี่ไงที่มันโล่งๆ
แจกไอจี มันไม่เห็นเลยอะ
เออไม่ได้
แจกไอจี
นี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ จะได้แจกไอจีแล้ว นี่แจกไอจีนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
ต้นไม้เยอะค่ะ
ต้นไม้เยอะเหรอคะ
แต่ก็แอบอบอ้าวนะคะ ร้อนนิดนึง
ไม่แดดแดดไม่ถึง
ไม่ไม่เอาใหม่เอาใหม่
ค่ะ
ร่มรื่นมาก
อ๋อร่มรื่นมาก อย่าตกเลยค่ะ
ตั้ง
ดูดูพัดลม
เฮ้ยโอ้โหดูเย็นสบายดีนะคะ เย็นสบายดีค่ะโอ้โห โคตรเย็นเลยดูดิ
ต้องถือพัดลมก็คือ ก้านขาด
ตามตามใครนี่หาใครอยู่อ่ะ หาใครอยู่น้อง อืม อาหารไก่ทุกคน กดได้สิบบาทสองเหรียญแต่เราไม่มีเหรียญอะ
หมายถึงว่า
จะได้เลี้ยงไก่กันไหม
โอ้โห ปากมีอะไรวะน่ะ มีที่กินหมดเลย ต้องจากไว้ตรงนี้
ไอโย ดีกินไหม
ไอ้นั่นจมูกปากอยู่ล่าง
กินไหมไม่กินแล้วอิ่มแล้ว เฮ้ยกิน
อยู่ อ้าปากโอ้ก็มีหลายอย่างนี่
เฮ้ยจับได้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อย น่ารัก
โอ้ยขวดไม่แข็งแข็ง
นี่ไงป๊า
ยังไม่กวาดเลย
ป๊าถ่ายรูปให้แต่หน่อยเร็ว
จะได้
มันนอน มันนอน ถ่ายวิดีโออยู่ใช่ปะ ถ่ายรูปด้วยได้ไหม เต่ากินไหม เต่าเต่ามาเร็วเร็ว
นู่นนู่นนู่นเดินใหญ่เลย
เต่าเต่าเร็วเร็ว
โอ้
เร็ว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 
เดินเร็วเลย
เร็ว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  งามงามงาม งาม ถ้ากัดทีนิ้วขาดนะเนี่ย
อืม โอ้ยังเอาอีกอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เอาอีกเอาอีกป้าเอาป้าเอาเลย ตัวเล็กตัวเล็ก ระวังกัดนิ้วขาด
โดนเล็บมันด้วยนะ <laughs> ไอ้โดนโดนฟันด้วย
ตัวใหญ่จะกินก่อนนะไม่เป็นไร
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ให้ตัวใหญ่อะไรก็ได้ ตัวใหญ่มันอยากกิน
ไปแล้วมันไปแล้วมันมันรู้ว่า ต้องให้โอกาสตัวเล็ก
ตัวเล็กหดเลยอะ
อ๋อตัวเล็กมันกลัว
เออ
ให้ให้ตัวใหญ่กินก็ได้
อืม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 
มันกลัวตัวใหญ่เนี่ยเห็นไหม
อืม เหยียบด้วยเอาเอาเอา
เอาเอาให้ตายเหอะ
เอา
น้อง
นั่น เดินไม่รู้เรื่องเลย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ ที่กำลังจะแบบเข้าไปใน จุด ที่เอาไว้ชมแบบ ดูบัวเก็ตปะ ใช่ มันคือคาเฟ่ชื่อ ดูบัว นี่ข้างในหอมมาก ร้านกาแฟ หอมมาก อ๋อ กลิ่น feel เดียวกันกับอเมซอนพวกแบบ สตาร์บัคอะไรเงี้ย <laughs> เพราะมันกินกลิ่นกาแฟทุกคน เวลาข้างในเย็นมากนะ ก็คือนั่ง ได้เลย คือนั่งแบบพักผ่อนหย่อนใจ เวลาทางนี้ทางนี้น่าจะเป็น อ๋อ นี่ไงไปดูบัวได้ แล้วก็ไปปั่นเป็ด แล้วก็ทางนี้มีห้องน้ำด้วย ว้าว สวยมากเลย นี่เขาเรียกว่าดูบัวคาเฟ่ มีแต่บัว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  มันยังไม่ใช่หน้าดอกปะ ดอกบัว แต่มันก็ได้อยู่ นี่ บัว ดูบัว คือแบบบรรยากาศ ร้อนมาก
มองเห็นเหรอ อยู่ในห้อง
คือถ้ามาในตอนที่แบบแดดมันไม่มีแล้วอะทุกคน คือมันแบบเลิศ แต่ตอนนี้คือจะมาถ่ายรูปไง แต่คือแบบแกดูบัวดิ คือสวยมาก สวยมาก จะให้ เอ้า อุ้ย แบตดับ ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง นี่ สวยมากจริงๆ ฮ่าฮ่าดูป๊าป๊ามา เฮ้ยโอ๊ย ปั่นเรือเป็ดได้ด้วย นี่น้องเราอยู่นู่น น้องเรากำลังนั่งหมกอยู่เพราะว่าร้อนมาก อืม อืม ต้นไม้ใหญ่ <laughs> แกดูน้อง น้อง คือตอนนี้แดดแรงอยู่นะ แกดูดอกไม้ที่สวยมาก คือเขาแบบเข้าใจปลูกเข้าใจทำ หมาวิ่งเล่น หมาวิ่งเล่น เฮ้ย มามา <laughs> เฮ้ยดูหมา หมาใครกัดไหม กัดไหมงำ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  จับได้ไหม จับได้ไหม
หมาที่นี่แหละ
หมาที่นี่ไม่รู้หรือเปล่า
อืมไม่รู้ไม่ได้มี
น้องๆ อุ้ย ฉี่โชว์เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงแล้ว แล้วเราก็ไปซื้อ เมี่ยงกีบบัวมา แล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยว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 เอารู้ถือก่อน
เฮ้ย เฮ้ย ดูดิดูมันวิ่งมาเลย โอ้โห ดูดิป้า
ยังกินไม่พอเหรอ
เออมันยังอีหิวอีกอ่ะดูมันวิ่งดิ